สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับมีตู้ gacha อัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดหัวทีมพระเอกอีกด้วย ก็ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะฮะ มันจะเน้นไปทางขับสโมสรเนาะที่จะเป็นตัวต่างชาติซะเยอะ แล้วล่าสุดก็จะมาเน้นกันที่ลาตินเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ แล้วทีมพระเอกเนี่ยมันหายไปไหนนะฮะ ก็เดือนนี้นี่แหละครับ ทีมพระเอกนะครับ ทีมญี่ปุ่นน่าจะ return เข้ามา สำหรับตู้ที่แบบว่าเปิดหัวขึ้นมาวันนี้นะครับ ก็คือตัวซูเปอร์สตาร์ ของญี่ปุ่นนะ อย่างซึบาสะแล้วก็ wakabayashi ถ้าถามว่า2ตัวนี้มันเก่งไหม มันเก่งนะฮะ เพียงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ ตอนที่มันออกมาเนี่ยมันไปเทียบกับซูเปอร์สตาร์ตัวอื่นเนี่ยมันดูด้อยกว่านิดหน่อย คือถ้าเกมมันเป็นแค่ Dream Fest เนี่ยขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมเลย แต่พอดีมันเป็นซูเปอร์สตาร์ไง มันเป็นตัวพิเศษไงฮะ ออกมาแค่นี้มันไม่พอครับ แต่ถึงจะบ่นไปนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าซึบาสะกับ wakabayashi 2ตัวนี้นะฮะยังไม่ได้มีการปรับความสามารถแต่อย่างใดนะครับ ก็วันนี้นะฮะ ผมก็จะมาเปิด gacha ถือว่า sample ก่อนละกัน test rate ก่อนละกัน เพราะว่าตู้นี้นะฮะอยู่ยาวถึง1เดือนครับ คุณไม่จำเป็นต้องรีบนะฮะ ผมเนี่ยเล่นทีมสโมสร1ทีมละ แล้วก็อีก1ทีมเนี่ย ที่ผมมีเนี่ยมันเป็น ID ญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าบอลมันเหลือประมาณ 3,700 3,800 ก็คงคิดว่าเข้าตอนครบรอบเดือน 12 เนี่ยน่าจะไม่พอ ก็อยากจะ starter ด้วยทีมญี่ปุ่นเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันเพิ่งมาแค่ตู้เดียวคือตู้ซูเปอร์สตาร์เนาะ ข่าวตู้ rerun หรือว่าข่าวตัวญี่ปุ่นตัวใหม่เนี่ยตอนนี้มันยังไม่ออกมาคาดว่าจะเป็นพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันพุธนะฮะ น่าจะมีข่าวออกมาบ้าง ก็เลยมา sample ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าเกิดตัวดีๆตัวเทพๆออกมานะฮะแบบมาเป็น combo มาเป็นเซตเหมือนลาตินที่ผ่านมาออกมาหลายๆตู้เนี่ย ผมก็จะมาตามเก็บตัวญี่ปุ่นตัวซูเปอร์สตาร์ใน ID ใหม่นะฮะ ส่วน ID สโมสรก็เพิ่งเปิดอาคาอิไปแล้วก็ก็ซ่าไปเนาะตอนนี้ก็พักผ่อนฮะพักผ่อนดีมบอล บอลเหลือเยอะอยู่ได้สบายๆ มาผมขอพูดเกี่ยวกับตัวซูเปอร์สตาร์ญี่ปุ่นก่อนละกันนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ซูเปอร์สตาร์ซึบาสะครับเป็นตัวละครที่ถือว่า status เยอะมากๆ status ยิงถือว่าอยู่ในระดับ top 3 top 4 กันเลยทีเดียว ยิงแรงยิงโหดนะครับ status สูงครับ แต่มันควรดีกว่านี้ มันควรดีกว่านี้ เหตุผลหลักๆของตัวนี้นะครับ ข้อด้อยของมันนะครับ ไม่ใช่ status ครับ เรื่อง status ผมถือว่าโอเค แต่ข้อด้อยของมันก็คือ passive ที่แสนจะปัญญาอ่อนนะฮะ แล้วก็ HA อื่นๆนะครับ ที่ดูแบบว่ามันไม่ค่อยใช่ว่ะคุณ HA มันดูแบบไม่เต็มที่อ่ะ passive ของมันนะครับ จะเพิ่ม stamina ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่รับบอลจากการส่งของซึบาสะ ประมาณ 40 stam มึงเพิ่มทำไมว่า 40 stam เนี่ยน้อยมากปัญญาอ่อนมากๆนะฮะ อย่างอื่นนะครับก็ถือว่าดูดี มอบฮอตไลน์ 5% โอเค มี auto ตัดบอล มี buff พลังตัว key man ของญี่ปุ่น 3 ตัว และใช้ท่าได้อีกครั้งตอนพลังงานใกล้หมด เนี่ยโอเคเลยนะ มันโอเคเลยนะ ไอ้ใช้ท่าได้อีกครั้งตอนพลังงานใกล้หมดเนี่ย ไอ้พวกที่ใช้ท่าแรงๆที่ใช้ stamina เยอะๆเนี่ย มีไอ้นี่เนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่หลักๆก็คือ passive ของมึงเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ก็ทำให้ตัวนี้นะครับ ไม่สุดนั่นเอง ดาวที่ผมให้ครับ แน่นอนว่าก็ยังเป็น 5 ดาวอยู่ครับ เก่งฮะ เก่ง แต่ตัวซูเปอร์สตาร์ตัวอื่นๆมัน 5 ดาวครึ่ง 6 ดาวกันไงใช่ไหมมันดีกว่าไง มันก็เลยโดนบ่นครับ เอาเถอะ แต่อย่างน้อยท่ามันก็โหดนะฮะ ต่อมาครับมาดู wakabayashi เกนโซครับ wakabayashi เกนโซครับยังถือว่าเป็น goalkeeper ที่เก่งที่สุดในเกมนะฮะ แต่สีของมันไม่ได้เก่งที่สุดแน่นอน เพราะว่าตัวละครนะครับกองหน้าที่เก่งที่สุด 2 ตัวในขณะนี้ได้แก่ชไนเดอร์ กับนาตูเลซ่านะครับ ซึ่งเป็นสีเขียวทั้งคู่ หรือตัวละครเก่าที่ปรับมาแล้วโหดใช้งานง่ายก็เป็นสีฟ้าอย่างซันตาน่าตัวเก่านะฮะ ทำให้ wakabayashi นะครับ แม้ว่าจะมี status ดูดีที่สุดในบรรดาโกทั้งหมด แต่ถ้ามองจากสีเนี่ย มันเสียเปรียบมากกว่าชาวบ้าน และ status ที่มันดูดีกว่าชาวบ้านเนี่ย ก็ดีกว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะฮะ ไม่เท่าไหร่ครับ ความสามารถครับ และเซฟได้โยนยาวไปกลางหนามนะฮะ แล้วก็นี่ประหยัด stamina นะครับ โดนยิงนอกกรอบนะฮะ สุดยอดมือรับครับ เซฟได้บวกเกรด full power นะฮะ แล้วก็มีโล่นะครับ มีโล่ โดยรวมแล้วความเก่งของตัวนี้นะครับ ประมาณ 4.5 ดาวนะครับ ประมาณเอสปาด้านะฮะ ความจริงความเก่งมันประมาณ 5 ดาวนะ ความเก่งมันประมาณ 5 ดาวเลย แต่ว่ามองจาก meta สีเขียวตอนนี้ผมขอลดครึ่งดาวแล้วกัน ก็ยังน่าเก็บอยู่นะ ทั้ง 2 ตัวครับ มีท่าติดตัวที่แรงที่สุด หากใครอยากจะ starter ทีมญี่ปุ่นนะฮะ ผมว่า 2 ตัวนี้ก็โอเคแล้วล่ะ แต่มันต้องมีตัวเสริมนะฮะ เช่นกองหน้าตัวใหม่เข้ามานะฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ากองหลังแม่งโหดจัดนะฮะ rerun เมื่อไหร่โหดแน่นอน แต่กองหน้านี้ย่ำแย่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ test gacha นะฮะ ถือว่า sample ก่อนเปิด ID ใหม่แล้วกัน ID ญี่ปุ่นนะแต่ก่อนจะกด gacha ขอนิดนึงครับหากใครต้องการเติมตังค์นะครับก็อย่าลืมครับร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับ รับบริการเติมเกม Captain Tsubasa และ game อื่นๆอีกมากมายครับร้านนี้นะครับปลอดภัย 100% และจดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องนะฮะ เปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะไลน์โค้ดด้านขวาเป็นช่องทางการติดต่อนะฮะ แล้วก็หากใครต้องการซื้อ ID ดองบอลนะครับติดต่อ Facebook ด้านล่างได้เลยนะฮะผมขายเองนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับมีไซส์มากมายกว่าตามหน้าปกที่เห็นนะฮะ ติดต่อมาได้ครับ สักเท่าไหร่ดี สัก200 180 ถึง 200ประมาณนี้ ยังไม่เอาสุดอะ คือถ้าทรงมันดูไม่ดีเปิดมาไม่เจออะไรเลยเนี่ยผมว่า180 200พอละอย่าสานต่อเลย
こで負ける気はないよ。
แต่ถ้ามาสักตัวเนี่ยอาจจะแบบสุดซอยได้เพื่อหาอีกตัวหนึ่ง ผมขายตัวละครจริงนะไม่สนนะครับ โอ้โห800ตัวเลยเสียดายจัง เผื่อเอาไปแจกชาวบ้านเขาเนาะ ขยายช่องกันนะ ขยายช่องสัก150ก่อนละกัน ก็แค่30ดีมบอท <laughs> กดทีเดียวหมด multi ที่2ครับ test rate
俺は
ก่อนที่จะเปิด ID ญี่ปุ่น ของจริง เดี๋ยวรอข่าวตู้ gacha ญี่ปุ่นอื่นๆก่อนนะ เดี๋ยวผมมาจัด ID ญี่ปุ่น ผมเล่น ID ญี่ปุ่นเกือบทุกครั้งแหละคือปกติจะเล่น2 ID ต้องมี ID ญี่ปุ่นสักอัน เอ๊ราฟาเอลเฮ้ยตัวนี้ใหม่อยู่นะใหม่อยู่นะ ใหม่อยู่ครับตัวนี้ multi ที่3ครับยังเกลือ ยังไม่มีหน้าตู้นะฮะ ต่อไปครับ multi ที่4นะฮะ
俺は世界一のあれを試すんだね。
อันนี้การันตี SSR นะ แต่ถ้ามาลูกเดียวก็คือไม่ออกนั่นแหละออกลูกการันตีไง4 multi 1 SSR ครับหน้าตู้ไม่ต้องพูดครับไม่มีเลยไม่มีเลยครับ multi ที่5ครับมาไหม ไม่มาอีกครับโอ้โหเกลือต่อเนื่องอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยนี่ test rate นะ ถ้าออกไวๆเนี่ย คนดูเขาเห็นแล้วเขาจะอยากเติมตังค์หรือว่าอยากจะกด gacha นะ เจ๊แลบเอาหน่อยเฮ้ย โฆษณาขายของหน่อย โอ้โหคุณดูไฟสีแดงไฟสีแดงไม่มี SSR ครับ จะบ้า มีเสียงซึบาสะแล้วไงต่อ
行くぞナトレーザー。
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะไม่มีแสงแต่มาครับหน้าตู้ไหม ไม่น่าใช่นะมันไม่ได้มีแบบระลึกชาติ ไม่มีอะไรเลย เป็นหลุดเลทนะฮะ เอสปาด้าโง่ๆอีกหนึ่งตัวครับออกบ่อยชิบหายเอสปาด้า อันนี้การันตี SSR นะครับถ้าออกลูกเดียว ก็คือเกลือ ลูกเดียวแหละผมว่าทรงนี้ จะเค็มไปไหนครับคุณ จะเค็มไปไหนฮะ6 multi ออก2 SSR นะครับสุดยอดไปเลยครับ
絶対に俺たちが。
multi ที่9ครับเกลือ และ multi ที่10เฮ้ยเอาหน่อย เอาหน่อย มึงจะเงียบไปหน่อยละ
俺は世界一。
あれを試すんだね。
行くぞナト
มีเสียงซึบาสะไฟสีแดงมีชาน และ สักตัวก่อนเพื่อนเฮ้ยมาแน่ มา2ลูกครับแต่ไม่ออกหน้าตู้นะฮะโอ้โหเลวร้ายเร็วร้ายชิบหาย อะไรวะเนี่ย10 multi แล้วนะ
腕を上げたな、翼。
roberto とサッカーをするのは本当に楽しいよ。
มาไหม ระลึกชาติครับ และ มาโอ้โหมาลูกเดียวครับไม่มีฟิงลูก2ครับ สุดยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยเกลือจริงๆอะไรครับนี่ ไอ้มาอีกแล้ว SSR เริ่มมาแล้วฮะ SSR เริ่มมาครับ
とサッカーをするのは本当に楽しいよ。
หน้าตู้หน่อยเถอะ มีอยู่2ตัวอ๋อไอ้กูสักโอ้ออก2ลูกอีกแล้วแต่ไม่มีหน้าตู้ โอ้โหเก่าชิบหายไม่เอาเว้ย12 multi เข้าไปแล้วไม่มีหน้าตู้เลยอะไรวะเนี่ย
絶対に俺だ。
13หายไปยังเหลือ14อ่ะ14
行くぞ翼くん。
ก็ยังเกลืออะไรวะ ต่อไปครับครึ่งทางนะฮะ ครึ่งทางครับคุณ แป๊บแป๊บนี่คือครึ่งซอยละ multi ที่15ครับ
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
โอ้โห ไม่มีหน้าตู้ครับ โอ้โห แต่ละตัวเยอะ3 multi แล้วพอละเก็บบอลไปกดตู้อื่นมั่ง
全てが俺の絶対に決める。
よし、ここだ。
มาไหมหน้าตู้สักตัวไหมขายของหรือเปล่า มาหน่อยเหอะโอ้โห2ลูกอีกแล้ว แต่มันไม่มาครับมันไม่มีหน้าตู้โอ้ อะไรวะเนี่ย อีก2ทีพอแล้วครับเก็บดีมบอลดีกว่า <laughs>
あれを試すんだね。
行くぞ、ナトレーザー。
เกลือไฟสีเขียวสมัยนี้ไม่เคยออกอะไร สุดท้ายครับสุดท้ายพอละ
行くぞ
มาไหม
おう、美咲君。
หลอกลวงกันดอกสุดท้ายโอเคไปแล้วกูตู้มึงประทับใจจัดๆถือว่าเป็นการ sample นะลอง rate ให้ดู ลอง rate ให้ดู โอ้ยยังไง ID นี้ดีมบอลเหลือไม่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้น ยังไงผมได้เปิด ID ใหม่แน่นอน ใจผมกะจะเปิด ID ใหม่เป็นญี่ปุ่นนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเพราะว่าตู้มันยังน้อยไงเดี๋ยวถ้าเกิดมาเมื่อไหร่ผมจะเก็บรวดเดียวเลย เอาให้จบนะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะเกลือชิบหาย โคตรเลวร้ายครับ raid วันนี้ แต่หวังว่าคุณจะโชคดีนะถ้าคุณเปิด แล้วเจอกันครับ